สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะคะ สามารถรับชมได้ทุกธาตุทุกราศีนะคะ ไม่ว่าคุณจะคบกันมานานแล้วหรือว่าเพิ่งเริ่มต้นความรักก็สามารถรับชมได้เช่นกันนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าพลังงานนะคะ พลังงานความรู้สึกของคุณ ขอดูก่อนนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาเจอคลิปนี้ คิงเหรียญ คุณ คุณต้องการความรักที่มั่นคงแล้วนะคะ คุณอยู่ในจุดที่คุณพร้อมที่จะจริงจังหรือว่าชัดเจนในความสัมพันธ์แล้วนะคะ แล้วก็นกมองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เพรียบพร้อม เอ่อ เพรียบพร้อมนะคะ มีงานที่ดี มีความมั่นคงในชีวิต มีเสน่ห์โดดเด่นนะคะ พลังงานของคุณเป็นไพ่เดอะสตาร์นั่นหมายถึงว่า คุณมีเสน่ห์มากๆในช่วงนี้นะ อ่า คุณอาจจะคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ด้วยก็ได้นะคะ หนึ่งไม้ คุณพร้อมที่จะให้โอกาสความรักครั้งนี้นะคะ ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าคุณคนนี้เขาไม่ชัดเจนกับคุณ คุณก็ยังอยากที่จะให้โอกาสเขาอยู่นะ พลังงานคุณหรือเขานะคะ ก็จะมี โอ้ ธาตุดิน พฤษภ กัน มังกรนะคะ แล้วก็ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูขึ้นมา เมถุน ตุล กุมนะคะ พลังงานของคุณคือ คุณรู้สึกดีกับคนคนนี้ คุณอยากลองเปิดใจ อยากลองคบลองคุยนะคะ คุณค่อนข้างที่จะใจดีกับเขา ให้โอกาสเขามากๆเลย ตัวคุณเองก็รู้สึกว่าคนคนนี้นะคะ ถูกใจคุณมากๆ อ่า แล้วก็มีความหวังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเขากันบ้างนะคะ ว่าเขาเป็นยังไงอ่า เขาหรือ อ่า เขาและคุณนะคะ น่าจะมีความแตกต่างกัน ต่างกันในเรื่องของภาษาวัยที่แตกต่างกัน การใช้ชีวิตนะคะ ที่แตกต่างกัน แต่เป็นความต่างที่เข้ากันได้ดีนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงนะคะ เป็นคนใจดี มีความนิ่งเงียบ อ่า ในบางครั้ง เขาก็แบบหายไปอะไรอย่างนี้ด้วยนะ แต่เขาไม่ได้หายไปไหนนะ เขาก็ไปอยู่กับตัวเขาเองอะ คือคนคนนี้เขา เขาอยู่กับตัวเองเขาก็มีความสุขด้วยนะคะ แล้วก็ขึ้นไพ่ The Tower นกขอดูซิพลังงานของเขาก็น่าจะเคย เจ็บเสียใจในเรื่องของความรักนะคะ เป็นคนไกลได้นะ คนคนนี้ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้ด้วยนะคะ โอเค มาดูว่าเป็นยังไง คนคนนี้จริงๆ ความสัมพันธ์นี้เขาไม่ได้อยากที่จะรีบ อ่า ไม่ได้อยากที่จะรีบ แต่เขาอะคิดนะ เขาคิดเกี่ยวกับอนาคต ของความรักครั้งนี้นะคะ เขาคาดหวังว่าความรักครั้งนี้มันมันจะสวยงาม มันจะดีนะคะ แล้วเขาก็พร้อมที่จะเดินหน้า ต่อ ในในในความสัมพันธ์นี้มากๆเช่นกัน เขามีความสุขนะคะ คุณคือความสุขของเขา คุณทำให้เขายิ้มได้ เขารู้สึกไว้วางใจในความเป็นคุณนะคะ นะ แม้ว่าไม่ได้เจอกัน ไม่ได้อยู่ด้วยกัน บางคนอยู่ไกลกันด้วย เนี่ย เขาคิดถึงการที่ อยากจะสร้างครอบครัวกับคุณนะ ขึ้นไพ่สี่ไม้ เดี๋ยวนกขอขยาย The Tower นะคะ King of Wands นะคะ ก็เป็นพลังงานที่ เขาชอบคุณมาก รู้สึกดีกับคุณมาก แต่เขา เขาไม่อยากที่จะเร่งรีบในความรักครั้งนี้จนเกินไป เออ เขามองว่าคุณมีเสน่ห์นะคะ โดดเด่นมากๆเลย อืม ในลึกๆในจิตใจของเขา เขาก็กลัวที่จะเสียคุณไปเช่นกันนะคะ คนคนนี้ เอ่อ พลังงานของเขาค่อนข้างรู้สึกดีกับคุณแบบมากๆ เอ่อ คุณอาจจะเป็นคนที่เข้ามาเยียวยาหัวใจเขาจากบาดแผลในอดีตที่เขาเคยเจอก็ได้นะคะ คุณทำให้เขารู้สึกมีความหวังในเรื่องของความรักนะคะ พลังงานที่นกเห็นคือเขามีความสุขมากเลยอะที่มีกับคุณแล้วเขาก็คิดไปไกล คิดว่าการที่มีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ มันคงจะมีความสุขมากๆอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณ เนาะ เขารู้สึกมีไฟในการ ใช้ชีวิตในทุกๆวันนะคะ คุณทำให้เขารู้สึกตื่นตัว ทำให้เขารู้สึก เอ่อ มีไฟในเรื่องของความรักด้วยนะ อืม มาดูซิว่า เขานะคะ เขาอยากที่จะบอกอะไรคุณบ้างนะคะ คุณคนนี้ คุณเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตของเขาแล้ว คุณคือสีสันนะคะ อืม เป็นสีสัน เป็น เป็นสิ่งดีงามในชีวิตของเขา เขารู้สึก เขารู้สึกดีค่ะ ที่ได้รู้จักคุณ เขาอยากให้คุณให้โอกาสเขา อืม เขาคงอยากจะบอกคุณว่าความรักครั้งนี้ เขาตั้งใจนะ เออ คุณอาจจะเห็นว่า บางทีเขาก็เงียบๆนิ่งๆ ดูเหมือนไม่สนใจคุณ เขาก็คงมีอะไรที่จะต้องทำนะคะ คนคนนี้นะ เขาเป็นคนที่มีสังคม มีเพื่อนค่อนข้างเยอะ แล้วก็หลากหลาย เนาะ เออ เขาเป็นคนที่ เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจอสิ่งใหม่ๆอยู่เรื่อย แล้วก็ มุ่งเน้นไปในเรื่องของการงานด้วย ตอนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาแบบโฟกัสเรื่องงานแบบเต็มที่นะคะ ในเรื่องของอนาคต เขาอยากที่จะมีความมั่นคงด้วยนะคะ ชีวิตของเขาในหน้าที่การงานนะ การวางแผนอนาคตของเขา เขา คือเหมือนเขาอยู่ในจุดที่เริ่มสร้างอะ ตอนนี้เขามีสามไม้เนาะ แต่พลังงานเนี้ยคือสี่ไม้นะคะ คือเขาอยากที่จะแบบ อยากจะมีความมั่นคงมากกว่านี้นะคะ คนคนนี้อาจจะชอบเดินทางท่องเที่ยวนะคะ หรือเดินทางไปต่างประเทศหลายๆประเทศแล้วก็ได้เนาะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ เขารู้สึกดีที่ได้ ได้รู้จักคุณแล้ว เขากำลังจะ เอ่อ คิดถึงการที่จะแบบ เหมือน เหมือนคนนะคะ ที่จะแบบ เอ่อ วางเมล็ดผักหรือ ต้นอะไรบางอย่างลงดินนะคะ เนี่ยเขา เขาเป็นคนที่ละเอียดนะคะ แล้วค่อนข้างที่จะคิด คิดช้านิดนึงนะคะ ใน ในตรงนี้ แต่แน่นอนนะ คุณคือคนที่เขา อยากที่จะแบบ เริ่มต้นความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอนนะคะ คือเขาอยากจะไปต่อ แต่เขาต้องการที่จะ ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ อืม Page of Swords นะคะ พลังงานของเขา เขาเป็นคนที่ฉลาดนะคะ ชอบในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เป็นคนที่แบบสนใจในทุกๆสิ่งรอบตัวเนาะ อืม Nine of Wands นะคะ เขาอาจจะยังสนใจในเรื่องของการเดินทาง การท่องเที่ยว การใช้ชีวิตของเขาอยู่นะ แต่ความรักครั้งนี้ถ้าสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณคืออะไร เขาก็ยังมีคุณอยู่ในใจนั่นแหละ คุณก็ยังเป็นคนสำคัญ แต่เขาอยากบอกว่า เออเนี่ย เขาอาจจะช้าไปบ้างนะ ในเรื่องของความรัก อาจจะ คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมัน มันช้าจังเลยนะคะ ด้วยพลังงานของ ธาตุดินนะคะ Page of เอ่อ Page of Pentacles นะคะ ก็เป็นอะไรที่ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ อืม เขาจะช้ามากเนาะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่าเขา สิ่งที่เขาจะทำกับคุณค่ะ คืออะไรนะคะ เขาจะทำยังไงต่อนะคะ อุ๊ย ขึ้นไพ่สิบถ้วยค่ะทุกคน นะ ชัดเจนเลยว่า เขามีแผนการนะคะ ทั้งหมดอยู่ในความคิดความรู้สึกของเขาแล้ว แล้วก็ความ ความสัมพันธ์นี้จะเติบโตนะ เนี่ย ถ้าตอนนี้กำลังอยู่ในจุดเริ่มต้นไม่เป็นไรนะคะ ทุกอย่างจะเป็นไปตาม ขั้นตอนของมัน เนาะ สิบถ้วยคือแน่นอนคุณและเขา คุณและเขานะคะจะ รู้สึก ว่า กันและกัน คือคนที่ใช่ หมายถึงว่าใช่ความรู้สึกทั้งคุณและเขาจะรู้สึกว่าเออเนี่ยยิ่งคบยิ่งใช่ ยิ่งคุยยิ่งใช่นะคะ นั่นหมายความว่าความรักครั้งนี้จะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเนาะ อืม จะชัดเจนนะคะ โอ้โห ขึ้นไพ่สิบเหรียญ The Sun นะ คุณจะได้คู่ที่ดี คนคนนี้ดี คืออยู่ด้วยกันแล้วจะส่งเสริมกันมากๆ เขาเป็นคนขยันในเรื่องของการทำงานนะคะ ค่อนข้างละเอียด แล้วก็ใส่ใจงานที่เขาทำมากๆ จริงๆ เขาเป็นคนที่ใส่ใจคนรอบข้างนะคะ คนที่เขารัก คนที่เขาให้ความสำคัญมากๆเลยนะ คนคนนี้ อืม ถ้าคุณสังเกตเขาอะ คุณ คุณจะรู้สึกได้ว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆจากคุณอะเขาก็ยังจำได้อะไรแบบนี้นะ อืม ขอดู Page of Swords นะคะ อืม เป็น Page of Pentacles นะคะ ก็มองว่าคนคนนี้แน่นอนนะ จิตใจของเขาหัวใจของเขามอบให้คุณแต่เพียงผู้เดียวแล้วแหละนะคะ เขา เขาจะไว้วางใจคุณ เอ่อ เดี๋ยวนะ ทำไมไฟกระพริบนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่ ไว้ใจคนยากนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ขยาย อ๋อ ขยายเจ็ดดาบเป็น สามดาบ ก็คือรวมกันแล้วเป็นสิบดาบ เขาเคยเจ็บ เขาเคยเจ็บในเรื่องของความรัก เขาเคยมีบาดแผลในจิตใจนะคะ คนคนนี้นะ ทีเนี้ยการที่เขาจะรักใครสักคนหนึ่ง เขาค่อนข้างที่จะ กลัว นะ อืม เขาเป็นคนที่ปกป้องหัวใจตัวเองอยู่แล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะระมัดระวัง เอ่อ อยากที่จะแบบ รู้สึกปลอดภัยที่จะรักอะไรอย่างเงี้ย แต่ท้ายที่สุดก็คือเป็นคุณนะ ขึ้นไพ่ The Sun กับสิบถ้วยก็คือ คุณแล้วแหละนะคะ คือคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเขา เพราะว่าหนูรู้สึกว่าเขาอยู่กับคุณแล้วเขามีความสุขอะ เขาไม่เคยเป็นแบบนี้กับใคร เขาไม่เคยรู้สึก ถึง ความรักความอบอุ่น แบบนี้จากใครนะคะ คุณน่าจะเป็นคนใจดีแล้วเขาอยู่ด้วยแล้วสบายใจมากๆนะคะ คุณคนนี้อาจจะมีน้องหมานะคะ หรือเป็นคนที่รักสัตว์ รักเด็กอะไรแบบนี้ด้วยนะ ไฟไม่ค่อยจะดีนะคะ ไม่ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเห็นไหมนะ นกขอปิดก่อนแล้วกันไฟ เนาะน่าจะเห็นอยู่ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า แนวโน้มนะคะ แนวโน้มจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ในอนาคตคุณและเขาสิ่งที่จะเกิดขึ้น นี่คือพลังงานที่เขาจะทำนะคะ จะทำให้มันเกิดขึ้นจริงนะ เขาคาดหวังนะคะ Knight of Cups เขาพร้อมที่จะมอบความรักให้กับคุณ แล้วก็เดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้นะคะ เขารู้สึกว่าความรักครั้งนี้เป็นอะไรที่ อืม ดีต่อใจเขามากๆเลยนะคะ หัวใจของเขาตอนนี้เป็นสีชมพูแล้วนะคะ เออ รักคุณแล้วก็พร้อมที่จะมอบหัวใจให้กับคุณ อืม King of Swords ก็มองว่า ชัดเจนนะคะ คนคนนี้ชัดเจนเลยว่า ขอดูซิ อืม พลังงานสองดาบเนี้ย นกมองว่าเขาจะ เขาจะไม่มีตัวเลือก เขาจะตัดสินใจเลือกแล้วแหละ สองดาบเนี่ยมันปักลงดินนะ เหมือนกับเขาวางมือจากการที่เขาจะมีตัวเลือกหรือเหยียบเรือสองแคมหรือจะมีใครอย่างเงี้ย เขาไม่มีละนะคะ เออ หรือว่าถ้ามีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ น่าจะเปิด เปิดไฟได้ละ <laughs> ขออภัยด้วยนะคะ ไฟเป็นอะไรไม่รู้มันกระพริบ นกกลัวว่าทุกคนจะลายตาน่ะ เนี่ยค่ะ เขาจะ เขาจะไม่ ไม่เปิดใจให้กับใครละนะคะ ต่อให้เขามีใครเข้ามาก็ตาม คนคนนี้เขาจะรักคุณแต่เพียงผู้เดียว แล้วก็ขึ้นไพ่ The Hierophant นะคะ นั่นหมายถึง ความรักที่จริงจังมากขึ้นในวันที่คุณหรือเขาได้เรียนรู้กัน แล้วนะคะ ได้รู้จักกันดีแล้ว คุณและเขาก็จะได้ชัดเจนกันนะคะ ขึ้นไพ่ The Fool ค่ะ The Fool นั่นหมายถึงพลังงานของความสดใส นะคะ ความรักที่อาจจะ แปลกใหม่สำหรับคุณนะ ขึ้นไพ่ The Star คนที่มีเสน่ห์นะคะ โดดเด่น อืม ความรักครั้งนี้คุณมีโอกาสที่จะได้สมหวังนะคะ ตามที่ คุณเชื่อแล้วก็ศรัทธานะ อืม ขึ้นไพ่ The Fool คุณอาจจะเจอกับคนที่เป็นนักเดินทาง คนที่เขาชอบท่องเที่ยว หรือชอบไปสถานที่ใหม่ๆ ชอบทำอะไรที่ดูตื่นเต้นและท้าทาย หรือมีความเป็นตัวเองสูงนะคะ ขอขยาย อืม อ่า หกเหรียญนะคะ พลังงานไพ่ใบนี้นั่นหมายถึงว่า คนคนนี้นะคะ แม้ว่าเขาจะดูรักอิสระขนาดไหนก็ตาม แต่เขา เขาจะแบบ ทุ่มเทความรักครั้งนี้เพื่อคุณนะ แล้วคนคนนี้เป็นคนใจดีด้วย อืม เขารักคุณ เขาก็รักคนรอบข้าง ที่เกี่ยวข้องกับคุณด้วยนะคะ นั่นหมายถึงอาจจะเป็นครอบครัวของคุณนะคะ หรือถ้าบางท่านบางคนเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เขาก็จะรัก ลูกของคุณด้วยนั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่อยากจะแนะนำ อะไรให้กับความรักครั้งนี้บ้างนะคะ ขอดูคำใบ้หรือว่าไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ เผื่อเป็นประโยชน์กับคุณ พูดไม่ออกนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็อาจจะ พูดออกมาไม่ได้เนาะ อยากให้สนใจ อืม ความสัมพันธ์นี้นะคะ บางทีการที่ เขาเงียบนะคะ เขาก็อาจจะแบบ อยากเรียกร้องความสนใจจากคุณหลง อืม ปอกลอกนะคะ พลังงานขึ้นมา ก็ลองดูนะคะว่า คนคนนี้เขา อืม ความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้ามีความลุ่มหลงหรือมี เนี่ย เป็นพลังงานที่ปอกลอกหรืออะไรก็ตามนะคะ ปราสาทอะไรอย่างเงี้ย นะ อืม ระวังในการใช้อารมณ์นะคะ อันเนี้ยระวัง ความรักอาจจะพังได้ง่ายๆนะคะ ก็อาจจะ มองความรักครั้งนี้ ตามความเป็นจริงนะ คนคนนี้ถ้าเกิดเขาไม่มีใครนะคะ จริงๆเขารักคุณแค่คนเดียวอะ ความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้อยู่แล้วแหละ แต่ถ้าเกิดเขาแบบไม่ได้มีคุณคนเดียวนะคะ นั่นหมายถึงว่าคุณอาจจะกำลังหลงเขาอยู่ก็ได้ แล้วก็ระวังว่าเขาจะแบบ เข้ามาทำไม่ดีอะไรกับเราได้นะคะ เกี่ยวกับปอกลอกนะ อืม อืม เพื่อนกินเพื่อนเที่ยวนะคะ อันนี้เราก็ต้องไปดูว่า พลังงานนะคะของเขาเนี่ย เขาเข้ามาแล้วจริงใจกับเราหรือเปล่า อืม ความสัมพันธ์นะคะ คนที่จะรู้ดีที่สุดก็คือคุณนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้สามารถที่จะไปต่อไหวไหมนะ เพราะว่าบางคนเนี่ย ถ้าเกิดถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วเขายังไม่ชัดเจนกับคุณ นั่นหมายถึงว่าคนคนนี้อาจจะยังไม่ใช่สำหรับคุณ เขายังมีการคบซ้อน เขายังทำให้เรารู้สึก เอ่อ เหมือนเราเล่นอยู่กับไฟอยู่ตลอด เหมือนเราไม่สบายใจในความสัมพันธ์นี้เลย ถ้าเป็นแบบนี้นะ นั่นหมายถึงว่าเขาอาจจะยังไม่ใช่สำหรับเรานะ อืม บางคนเจอกับความ ความรักที่แบบเป็นพิษนะ แต่ตัดใจไม่ได้นะคะ เกิดการใจอ่อนเนาะ อืม แต่ก็ไม่แน่นะคะ ไพ่บอกรักพลิกล็อกก็หมายถึงว่าทั้งหมดที่ขึ้นมา อาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีก็ได้ จากที่ดูเหมือนคาดหวังไม่ได้ ดูเหมือนเขาเนี่ยไม่จริงจัง ดูเหมือนเขาแบบคบซ้อนไม่ชัดเจน ดูเหมือนตัวเราเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เสี่ยงมากๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆคือเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะดีขึ้นได้นะคะ เพราะว่ามันมีการพลิกล็อกนั่นเองนะ ก็ขอให้พลังงานดีๆจากคลิปนี้นะคะ เกิดขึ้นกับคุณทุกๆคนนะคะ รับเอาแต่พลังงานที่ดีกลับไปนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ